พอตอนกลางคืนเราก็ไปหาดป่าตองค่ะ หาดป่าตองมันจะคล้ายๆพัทยานะ มันจะจูว่านะ มันมีห้างใหญ่ๆ ชื่ออะไรนะ จังซีลอน แล้วก็มีบาร์เป็นบาร์แบบเป็นแถวยาวลงไปถึงชายหาดอย่างเงี้ย คนเยอะมากเลย สิ่งที่เราไปได้มาจากหาดป่าตอง <laughs> เราวิ่งกรีดร้องเข้าไปที่บูธ เพื่อไปหาซื้ออายไลเนอร์ แต่เราได้สิ่งนี้มา มันคือ lip liner ของ Number 7 ค่ะ 2 แท่ง สีแดงมีแล้วแต่เราต้องการซื้อตุนเพราะเราชอบมากเราทาลิปสีแดงบ่อย สีนี้คือสิ่งที่ทุกคนตามหา Number 7 เบอร์ 20 สีนูดค่ะเก๋ปะที่กรุงเทพเราวิ่งไปทุกที่ทุกบูธไม่มีค่ะหมดไปนานแล้วค่ะตลาดไม่สั่งเข้ามาใหม่ค่ะที่ภูเก็ตมีอ่ะทุกสีหมดมีสีนี้อ่ะ สีแดงเหลือแท่งเดียวทุกสีแบบหมดส่วนมากจะเหลือแต่สีนี้คือ ไม่เข้าใจอ่ะมันอาจจะ ดูจืดไปอย่างนี้หรือเปล่าเขาไม่ซื้อกันเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็แบบกรีดร้องใส่พนักงานบูธบอกว่าเฮ้ยที่กรุงเทพมันหายากมากสีนี้ยังไงก็ไม่มี แต่ที่นู่นมีเราก็เลยซื้อมาแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเยอะนะเขาบอกว่า number 7 เขาจะเปลี่ยนโฉมอีกสักเดือน2เดือนน่าจะมีอะไรใหม่ๆเราก็เลยซื้อมาพอใช้ก่อนแท่งนึงเงี้ยแต่แท่งนึงมันก็นานพอสมควรเลยไม่ได้ซื้อตุนอะ แต่ว่าใครหาอยู่ ดิฉันได้มาแล้ว ประสบความสำเร็จแล้วสำหรับทริปนี้แฟนบอกว่า แกยังมาซื้อ เครื่องสำอางได้ที่ภูเก็ต คนอื่นเขาไปเดินเที่ยวกันนี่วิ่งเข้าบูธ เพื่อไปหาเครื่องสำอาง ที่ฉันอยากได้ แล้วก็ไม่ได้เที่ยวอะไรมากค่ะคือไปเที่ยวในตัวเมืองแล้วก็กินอาหารทะเลปกติแต่เรารู้สึกว่า อาหารทะเลบางร้านที่นู่นอะแพงกว่าแถวบ้านแล้วนะคือเราไปชลบุรีบ่อย ที่ชลบุรีรู้สึกว่ามันหากินง่ายกว่าราคาถูกกว่าปลาเปลือตัวใหญ่กว่าแต่ว่ามันก็จะมีของแปลกๆที่เราไม่เคยกินอย่างเช่นหอยชักตีน <laughs> มันจะเป็นหอยแล้วก็มันจะมีตีนโผล่ออกมาแล้วก็แบบลวกแล้วพอดึงตามแนวหอยออกมาคล้ายๆหอยสังอะดึงออกมาเสร็จมันก็จะเป็นตัวหอยอะไรเงี้ยแปลกดีแต่ถามว่าอร่อยไหมก็โอเค ก็คืออันนี้แหละค่ะก็ไปเที่ยวแล้วก็กลับมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะนั่งเครื่องบินการบินไทยอะค่ะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ดีเลยก็ถึงโดยสวัสดิภาพ ก็ซื้อของฝากค่ะพวกขนมเต้าซ้อน้ำพริกกุ้งเสียบอะไรเงี้ยที่มาจากภูเก็ตอะที่เขาบอกว่ามันเด่นดังเราก็เลยซื้อมาแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็มีเรื่องนึงเราอยากบอกเป็นทิป คือเราเอารองพื้น Make Up Forever ไปอะค่ะที่เคยโชว์จำได้ปะ คือเราไม่เอา NARS ไปเพราะเราคิดว่า NARS เนี่ยมันเป็นขวดแก้วมันจะแตกเวลาโหลดหรือเวลาตกหรือเวลาทุกสิ่งฉันก็เอาขวด Make Up Forever ไปซึ่งมันเป็นพลาสติกใครเห็นจะรู้ว่ามันเป็นพลาสติก มันแตกได้นะ ระวังนะใครมีอ่ะคือแบบ ใครมีจะรู้สึกว่าฝาสีดำอะที่มันครอบข้างบนอะเวลาเราเขย่าอะจับมันมั่นๆนะ เพราะว่าฝาเนี่ยมันแบบมันแค่ปักเอาไว้แค่นี้มันไม่ได้ล็อกอะไรอะคือมันสามารถหลุดจากขวดได้อย่างง่ายได้คือเราเขย่าเขย่าแล้วก็มือหยิบฝาไว้แล้วขวดกระเด็นไปอะแล้วมันแตกข้างในอะข้างในมันเป็นขวดแก้วอะเราไม่เคยรู้เลยเรานึกว่ามันเป็นพลาสติกอะทุกคนก็คิดอย่างนั้นใช่ป่ะเพราะมันน้ำหนักเบาด้วยอะ มันเป็นแก้วนะคือมันตกมันแตกเลยอะเราน้ำตาไหลเลยนะแต่มันไม่ได้แตกออกมาข้างนอกคือขวดแก้วข้างในมันแตกแล้วรองพื้นมันไหลออกมาอยู่ตรง ส่วนระหว่างที่มันเป็นช่องว่างระหว่างขวดแก้วข้างในกับขวดพลาสติกข้างนอกอ่ะใครมีไปลองสังเกตดูนะมันคือมันมีสองชั้นมันก็ไหลออกมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ ถาม BA บอกทำอะไรไม่ได้เปิดฝาไม่ได้รองพื้นที่ไหลออกมาตรงนั้นก็คือแบบ อาจจะใช้ไม่ได้อาจจะเสียอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไหลออกมาเยอะมาก <laughs> เสียใจแบบร้องไห้คือแบบน้ำตาไหลแบบเฮ้ยทำไงแต่เราไปดูมาแล้วไอ้ตรงฝาปั๊มอ่ะมันเปิดได้ไงเราคิดว่าถ้าเกิดเราใช้จนหมดเราจะคว่ำขวด <laughs> คว่ำเอาไว้ให้มันไหลออกมาแล้วก็ใช้ต่อไปได้ใครซื้อจะรู้นะว่า Make Up Forever รองพื้นเขาแพงอ่ะที่เมืองไทยมันแพงนะคือเราแบบกั้นใจซื้อแล้วแบบใช้อย่างประหยัดอ่ะแล้วอยู่ดีมันแตกเนี่ยเศร้านะคืออันนี้คืออยากจะเตือนไว้เลยคือระวังระวังเลยแหละใครมีอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยรู้ไงเราคิดว่าทุกคนก็ไม่เคยรู้แหละนอกจากคนที่เคยทำแตกอ่ะ ไม่งั้นนี่แบบแตกไปแบบเสียใจเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็คือเล่าให้ฟังว่าภูเก็ตมาสนุกดีแต่ว่าอีกอย่างนึงแดดแรงมากนะแดดร้อนมากเลยเรานั่งสปีดโบ๊ท แรงจริงคือใครไปเนี่ยขอให้เตรียมกันแดดเลยนะที่อยากให้เตรียมคือกันแดด SPF สูงสูงสูงมากๆคือโบกเข้าไปเลยที่หน้าเนี้ยเรากลัวกาดมันจะขึ้นเพิ่ม แล้วก็โบก SPF 60อะไรเงี้ยเข้าไปแล้วก็โบกที่ตัวอะไรเงี้ยไม่งั้นแบบมันจะร้อนร้อนจนแสบเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อย่าพยายามแหวกว่ายเข้าไปในฝูงแมงกะพรุน <laughs> เพราะว่าจริงๆเรามองไม่เห็นแต่อาจจะเป็นตัวเล็กๆคือจุ๊บอาจจะเห็นแหละแต่แบบคิดว่าไม่ใช่ไง ก็แหวกเข้าไปเจ็บตัวเลยนี่คิดว่าหลายวันทีเดียวคงจะกว่าจะหายเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้พก Baby Wipe ตัวนี้เราพกไปด้วย มันได้ประโยชน์มากเลยนะกับการเดินทางอะไปดำน้ำไปว่ายน้ำมาสคาร่าอายไลเนอร์ย้อยเราใช้สิ่งนี้เช็ดทำความสะอาดได้กินขนมมือเลอะ เช็ดได้อเนกประสงค์จริงๆคือแบบมันเบาๆซื้ออันเล็กๆพกนี่ได้ประโยชน์จริงๆใครไม่เคยพกลองพกดูเราก็ไม่เคยแต่ว่าเราเพิ่งมาพกตอนไปเที่ยวกับตอนก่อนนะเนี่ยรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์แบบมากมายอ่ะ โอเคหมดแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าจะมารีวิวเครื่องสำอางให้ฟังใหม่ใครที่รอ blush on รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังแน่นอนรอก่อนแป๊บนึงโอเคอันนี้ไปเที่ยวมาค่ะเลยอยากเล่าเผื่อใครมีอะไรมีประสบการณ์ดีๆอะไรไปเที่ยวก็มาแชร์กันบ้างเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามสวัสดีค่ะ